สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้าครับผมนะครับ วันนี้ยามเช้าๆเดี๋ยวผมจะพามาดูรถ โอ้โห ตัดผมใหม่เมื่อวานนี้ เป็นไง พอได้ไหมครับ <laughs> นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ จะเป็นรถเขาเรียกว่าเป็นในรุ่นของ X Series Speed นะครับ สีขาวนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยราคาสีขาวอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน นะครับ ก็มันจะเป็นในรุ่นของตัวแคปนะครับนะครับแคปตัวเตี้ยนะครับ เป็นแต่ว่าจะเป็นในรุ่นของ X Series เจ็ดแสนนะครับ สามหมื่นสามพัน บาท แต่ถ้าเป็นสีเทาดัมโบนะครับ ก็จะเพิ่มเข้ามา เจ็ดพัน บาทนะครับ ก็รุ่นนี้ลูกค้าได้ทำการแต่งนะครับ ตัวนี้เป็น สอง ประตูนะครับ เดี๋ยวนานๆทีเห็น สอง ประตูแต่งเนาะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่านะครับ ว่าความสวยงามของ X Series ตัวเตี้ยนะครับ ในการแต่งหล่อนะครับ ใส่แม็กแต่งนะครับ แล้วก็จัดทรงเนี่ยมันจะสวยขนาดไหน ซึ่งคันนี้ลูกค้าใส่ท่อด้วยนะครับ เสียงจะเป็นขนาดไหนจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ก่อนจะไปดูนะครับ ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์นะครับ ใครที่กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยครับนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็กดติดตามเป็นกดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่งให้มันเป็นแจ้งเตือนนะ เหมือนกระดิ่งสั่นนะครับเนาะ แล้วก็ใครที่จะสอบถามนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับเซลล์ตุ้ยนะครับ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ ห้า สาม หก สาม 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 ศูนย์ นะครับ หรือว่าจากทางช่องทางเพจ Facebook นะครับ เซลล์ตุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิงยนต์สาขาพิมายนะครับ พิมพ์ตามนี้เลยภาษาไทยนะครับ ซึ่งก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ใครที่จะสอบถามได้ต่างๆ หรือว่าจะเอารถเก่ามาตีเทิร์นอะไรได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวพาไปชมไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลย นี่นะครับ นี่คือเจ้า X Series Speed นะครับ เป็นแคปสองประตูนะครับ ก็เป็นสีขาวสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ได้ทำการจัดทรงนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร จัดทรงใส่แม็กใส่ท่อด้วยคันนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพามาดูดีกว่าเพื่อให้เสียเวลานะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ เป็นหน้าเดิมๆของ X Series Speed เลยนะครับ ก็คือเดิมโรงงานหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ X Series เนี่ยครับเนาะ สัญลักษณ์ของเขาคือนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ เห็นไหม จะเป็นสีแดงนะครับ ส่วนของอ่า เห็นไหม อีซูจะเป็นสีแดงจากโรงงานเลย อันเนี้ยให้มาจากโรงงาน แล้วก็ส่วนของสีเขี้ยวนะครับ เขี้ยวสองชั้นตรงนี้จะเป็นสีแดง แต่มันจะเป็นคนละแดงของตัวอีซูซุเนาะ จะเป็นแดงออก อ่า เขาเรียกว่าถ้าบ้านผมเรียกออกเลือดหมู แต่ไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกเลือดอะไร <laughs> นะครับ แล้วก็ถ้า X Series จะ Speed จะมีมาให้ไม่ว่าจะตัวเตี้ยตัวสูงนะครับ เขาจะติดส่วนของสติกเกอร์มาให้พาดตรงส่วนของฝากระโปรงนะครับ แต่ว่าบนหลังคาไม่มีนะครับ จะมีแค่ฝากระโปรงกับฝาท้ายนะครับ ที่มีมาให้ โอ้โห หล่อๆนะครับ แล้วก็ส่วนในรุ่นของ X Series Speed ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตาไฟนะครับ เนี่ยครับ จะเห็นไหม เห็นสีแสงขาวๆไหม จะเป็นหลอด แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ จะเป็น ไฟ daylight นะครับเป็นไฟส่องสว่างในเวลากลางคืนด้วย ถ้าเป็นกลางวันก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับแล้วไฟหน้าก็จะเป็นในส่วนของโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะครับเห็นไหมเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเห็นไหมอาจจะไม่โฟกัสนะครับตัวนี้สวยถ้าเป็นตาไฟตัวนี้มันเหมือนกับที่มองดูเนี่ยมันเป็นเหมือนตามังกรตาเหยี่ยวอะไรสักอย่างเห็นไหมลูกค้าเห็นไหมครับสวยๆเลยนะครับซึ่งหลายคนอยากได้นะครับในรุ่นของตัว เอส ดี เอ อยากจะได้ตาไฟตัวนี้มากนะครับอ่าแล้วก็ในรุ่นของ X-Series Speed นะครับมีมาให้ในส่วนของอ่าไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกแล้วก็ส่วนของ อ่า ไฟเลี้ยวอยู่ข้างกันแบบนี้นะครับครอบด้วยตัวสีดำแบบนี้นะครับตัดกันกับสีรถเลยสีขาวนะครับแล้วส่วนของสเกิร์ตด้านหน้าหรือว่ากันชนนะครับก็จะมีส่วนของลาย Kevlar คาร์บอนแบบนี้ปูยาวๆนะครับเห็นไหมปูยาวเลยสวยเลยนะครับโอ้โหแจ่มนะครับแล้วส่วนของฟิล์มนะครับติดให้เรียบร้อยนะครับด้านหน้าเนี่ยผมจะติดเป็นตัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับด้านข้างผมติดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้จะเป็นส่วนของเกณฑ์มาตรฐานนะครับเวลาที่เราขับอะไรเนี่ยมันจะอยู่ในเกณฑ์นี้ซึ่งมัน ไม่มืดเกินไปไม่สว่างเกินไปมันอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีพอดีนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มาดูส่วนของแม็กแต่งการจัดทรงนะครับตัวนี้ครับจัดทรงสวยนะครับนี่นี่นี่จัดทรงสวยเลยเห็นไหม ลูก อ่ะผู้ชมดูเลยท่านผู้ชม ลูกค้านะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูแม็กก่อนนะครับแม็กจะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าจะเป็น ที อี นะครับ ที อี ยี่สิบแปด นะครับแม็กตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลไหมนะครับสีน้ำตาลไหมจะเป็นก้านๆก้านๆแบบนี้แล้วก็ใส่ด้วยส่วนของน็อตตัวสีแดง นะครับแล้วก็ใส่ข้อปั๊มแบมโบสีแดงนะครับตัวนี้แถมใส่ตัวดุมล้อนะครับชุดนี้จะเป็นใส่ดุมล้อมาด้วยนะครับลูกค้าบอกขอเป็นดุมล้อสีดำนะครับใส่ดุมล้อสีดำซึ่งตัดกับตัวแม็ก ที อี ยี่สิบแปด นะครับสีน้ำตาลไหม้มากเลยนะครับส่วนของขอบตรงเนี้ย ก็จะเป็นเงาเงา นะครับก้านนี้จะเป็นยิงทราย ซึ่งผมว่ามันดูแลความสะอาดง่ายมากนะครับแล้วสเต็ปเนี้ยจะเป็นหน้าสองหลังสี่นะครับตัวนี้ต้องดัดแหนบนะครับต้องดัดแหนบนะครับตัวนี้ต้องดัดแหนบสเปคยางด้านหน้านะครับสเปคยางด้านหน้าเนี่ยเห็นไหม ใส่เป็นตัว สองสี่ห้า สี่สิบห้านะครับตัวนี้ถามว่าล้นไหมก็คือ มันก็ล้นแค่แก้มยางนะครับไม่น่าเกลียดนะครับไม่น่าเกลียดเห็นไหมล้นแค่แก้มยางเพราะว่าขอบยางมันอยู่นี่มันเสมอกับซุ้มล้อนะครับอันนี้ล้นแค่แก้มยางนะครับ ความห่าง ก็อยู่ประมาณเนี้ยครับห้านิ้ว นะครับประมาณห้านิ้วสอดได้อันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเตี้ยมากนะครับกำลังสวยเลยสเต็ปนี้นะครับยางสองสี่ห้า สี่สิบห้าขอบสิบแปดเนี่ยครับกำลังสวยเลยนะครับปลายยางตัวนี้ดอกลึกนี่ดอกลึกๆเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง X-Series Speed นะครับก็จะมีในส่วนของ สัญลักษณ์ X ตรงนี้นะครับโอ้โหแจ่มๆนะครับ แล้วก็ส่วนของคิ้วกันศาสตร์นะครับจานรองมือเปิดตัวเนี้ยเขาจะไม่ติดเพราะว่าถ้าเราใส่แม็กแล้วเราไปใส่จานรองมันจะดูไม่สวยนะครับ เพราะว่าตัวมือเปิดตัวเนี้ยนะครับมันก็เป็นสีเดียวตัวรถอยู่แล้วนะครับมันก็เลยดูกลมกลืนให้มันคลีนๆนะครับแล้วก็ส่วนของคิ้วกันศาสตร์เขาจะไม่ใส่เพราะว่าถ้าใส่ปั๊บมันจะดูแบบไม่สวยเลย นะครับผมอ่าก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูส่วนของล้อหลังกันนะครับ เนี่ยครับที่ล้อหลังที่ว่าอ่าต้องดัดแหนบก็คือจะดัดลงมาให้มันเป็นสี่นิ้วเห็นไหมนะครับตรงนี้ก็จะประมาณเนี่ยครับ ก็ห้านิ้วสอดเหมือนกันนะครับก็ยังมีช่วงยุบที่เยอะอยู่นะครับก็สามารถขนของได้เลยนะครับแล้วก็มาดูส่วนของล้อนะครับด้านหลัง เบอร์ยางด้านหน้ากับด้านหลังมันจะเป็นในส่วนของคนละเบอร์กันนะครับสำหรับด้านหลังเนี่ยก็คือแม็กจะเป็นลายเดียวกันนะครับ ที อี ยี่สิบแปดนะครับครอบดุมสีดำนะครับน็อตล้อสีแดงนะครับ แต่ด้านหลังจะไม่มีครอบปั๊มนะครับเพราะด้านหลังเป็นเป็นดัมเป็นเบรกดัมนะครับเนาะในรถกระบะจะเป็นเบรกดัมด้านหน้าจะเป็นดิสนะครับผมแล้วก็ขนาดยางเนี่ยครับล้อหลังเนี่ยครับเนาะเนี่ยครับขนาดยางจะเป็น อ่าสองเจ็ดห้าสี่สิบนะครับ แต่ด้านหน้าจะเป็นสอง สองสี่ห้าสี่สิบห้านะครับอันนี้เป็นสองเจ็ดห้าสี่สิบนะครับขนาดยางจะคนละขนาดนะครับเวลาสลับยางก็จะนับคู่หน้ากับคู่หน้าคู่หลังกับคู่หลังนะครับก็จะสลับแค่นี้นะครับแล้วก็ความโหลดลงมาแบบสวยๆเลยนะครับ เห็นไหม นี่นะครับแล้วส่วนของสเกิร์ตด้านท้ายนะครับในรุ่นของ X Series Speed นะครับเป็นการออกแบบดีไซน์ที่สวย ลงตัวถ้าเป็นอยู่ตัวเตี้ยเห็นไหม ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับสำหรับถ้าเป็นในรุ่นของ X Series Speed เนี่ยก็คือโหลดจัดทรงนะครับแล้วก็ใส่แม็กแค่นี้หล่อเลยไม่ต้องทำอะไรมากนะนะครับส่วนของไฟท้ายก็เข้ากลมกลืนกับรถนะครับเป็นครอบลมสีดำใสๆนะครับตัวนี้แล้วยังมีสัญลักษณ์ของ X Series Speed อยู่ด้วยนี่นะครับส่วนของกันชนท้ายก็จะเป็นส่วนของครีบแดงนะครับตัดด้วยดำเป็น no back ตรงนี้จะเป็นคาร์บอน ตัดเป็นลายคาร์บอนครีบแดงตลอดเลยอันนี้เป็น no เป็น no back นะครับ สวยๆนะครับส่วนของกระบะ liner อันนี้ลูกค้าใส่ใส่ดีครับเวลาเราขนของมันจะไม่เป็นรอยนะครับอย่างตัวนี้นะครับลูกค้าทำการเปลี่ยนท่อด้วยอันนี้คือท่อเดิมนะครับท่อเดิมหมดเลยได้คืนหมดแล้วก็ในถุงก็จะเป็นส่วนของอุปกรณ์ ที่เราถอดออกจากล้ออะไรพวกนี้ล้อเดิมเราจะ turn นะครับอันไหนที่เราไม่ได้ใช้เราก็ให้คืนนะครับเก็บให้คืนลูกค้านะครับตัวนี้เนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ดูโอ้ยนอนแป๊บหนึ่งเห็นไหม อันนี้คือเป็นท่อนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น อ่า ปลายไทเทเนาะเป็นท่อออกท้ายนะครับงอปลายลงนะครับตัวนี้เป็นงอปลายลงนะครับมันจะมีแบบออกท้ายตรงก็มีนะครับหลายแบบแต่ส่วนใหญ่เขาจะออกตรงนี้แล้วก็งอลงนะครับสำหรับในรุ่นตัว X Series ก็สวยๆแบบนี้เลยเห็นไหมเนี่ยครับ ถ้าสมมติลูกค้าคนไหนนะครับ อยากได้หรือว่าสนใจ นะครับซึ่งรถคันนี้ราคาเงินสดอยู่ เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน บาทนะครับถ้าลูกค้าคนไหนสนใจหรือว่าอยากได้นะครับหรือว่า อยากจะถามว่า ออกเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ก็โทรมาสอบถามเซลล์ตุ้ยได้นะครับว่าอยากดาวแสนนึงจะส่งเท่าไหร่นะครับมีส่งตั้งแต่ อ่าสี่ปี จนถึงเจ็ดปีนะครับดาวเริ่มต้นทุกรุ่นนะครับอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวลองให้ฟังเสียงนิดนึงดีกว่า เดี๋ยวลองให้ฟังเสียงนิดนึงดีกว่า เดี๋ยวผมให้ฟังเสียง อ่าเอาแค่พอหอมปากหอมคอนี่เสียงเร้าใจมากเลยนะครับกับรูปทรงที่ใส่แม็กออกมาแบบนี้แล้วนะครับทำให้หลายคนร้องโอ้โหอยากได้เลยนะครับคนไหนอยากได้ทักมาหาเซลล์ตุ้ยได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามนะครับได้ที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก สาม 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 ศูนย์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเซลล์ตุ้ยก็ฝากคลิปถูกใจลูกค้าไว้ตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ